สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Chromatic Soul AFK Race นะครับผมก็เป็นเกมสไตล์ AFK นะครับผมคือเราสามารถปิดเกมออกไปได้เลยนะฮะผมก็เป็นของ Com to Us นะครับผมก็เป็นคนทำเกมนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีอีก 2 เกมนะครับผมที่น่าสนใจอะเนาะก็คือ Summoner Lost Century แล้วก็ Summoner Chronicle นะฮะส่วนเจ้าตัว Chronicle เนี่ยยังไม่เปิดให้ earn กันนะผมแต่ถ้าใครอยากดูคลิปนะก็มีคลิปไว้แล้วนะผมตอนที่เขาเปิด closed beta นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไว้ทางขวามือนะครับผม แล้วก็ Lost Century ด้วยนะฮะผมก็ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วถ้าใครอยากดูก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมมาพูดถึงการเล่นเกมตัวนี้นะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมเข้ามาแล้วเราก็อัพพวกตัวละครอัพอาวุธอัพ skill เราก็ปิดออกไปได้เลยนะครับผม <laughs> มันไม่ยากจริงๆนะครับผมมาดูกันที่เมนูแรกนะผมก็คือเมนูของโลกนะฮะโลกตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนแผนที่ map นะครับผมว่าเราอยู่ส่วนไหนแล้วนะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็ยังติดอยู่ตรงนี้อยู่เลยแล้วก็มีเขาวงกตมีป้อมปราการแล้วก็มีพวกเจ้าตัวบอสพวกนี้นะครับผมก็คือด่านที่เราผ่านมาเนาะเราสามารถเข้าไปตีบอสได้นะกดเข้ามาเลยแล้วก็กดท้าทายนะครับผมเราก็สามารถว้ามาตีบอสได้เลยนะฮะ บอสคิเมล่าแล้วก็จะมี map ที่ drop แร่ mithril นะครับผมเป็นแร่ที่ใช้ในการ earn ของเรานะครับผมแล้วก็ตัวเกมตัวนี้มีการระบบเผาด้วยนะก็คือการเอาแร่ตัวเนี้ยไปสามารถ craft เป็นอุปกรณ์ระดับอื่นๆได้นะครับผม ก็ถือได้ว่าดีเลยนะดีเลยนะครับผมมีระบบเผาเข้ามาพร้อมเสร็จสรรพให้เราได้เล่นกันนะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าต่างของการผจญภัยนะครับผมก็คือปล่อยให้มันเล่นไปตามระดับขั้นไปเรื่อยๆครับผม ผ่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะแล้วก็จะไปเป็นหน้าต่างของตัวละครนะครับผม ตัวละครนี้ก็จะมีการสวมใส่อาวุธของนะครับผมก็จะมีของแต่ระดับ R ระดับ R บวกระดับ SR ระดับ SSR บวกอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเอามาสวมใส่กันได้นะครับผมของพวกนี้หาจากไหนได้หาจากการ craft นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมค่อยพูดถึงการ craft นะครับผมเจ้าตัวของตรงนี้ก็จะสามารถเสริมพลังอาวุธได้นะครับผมเรากดไปเสริมพลัง นี่ผมก็จะเป็นการอัพเลเวลของอาวุธให้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยใช้เจ้าตัวหินตัวนี้นะสามารถกดไปแล้วก็มันก็จะอัพให้เลยนะครับผมยังสามารถผสมของกันได้นะผมการผสมของตรงนี้ก็คือการเลื่อนขั้นของนั่นเองนะจากตรงนี้คือของ R นะครับผมเราสามารถเอาอีกอันนึงมาบวกเพิ่มเพื่อให้กลายเป็น R บวกได้นะฮะ ก็จะสามารถเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับผมอย่างผมเนี่ยเห็นไหมตัว R บวกนะตัวนี้แต่นะผมก่อนอื่นเราต้องอัพเลเวลให้ถึงสูงสุดก่อนนะให้เลเวลสูงสุดได้ถึงจะสามารถอัพขั้นกันได้นะครับผมนี่ก็เป็นการย่อยนะก็คืออาวุธมาย่อยได้นั่นเองเนาะก็จะได้หินกลับมานั่นเองแล้วก็ไปอัพอาวุธอื่นๆได้นะฮะแล้วก็มีการถอดของสับเปลี่ยนของอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะใส่ตัวนี้หรือใส่ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็สับเปลี่ยนกันได้นะฮะโอเคนะผมไปที่หน้าต่างสำคัญกันเลยก็คือหน้าต่างของเขตแดนนะครับผม ตรงนี้จะมีรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับผมก็จะมีในส่วนหอคอยความรู้อะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวอธิบายย่อยๆนะหอคอยความรู้ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการวิจัยนะครับผมก็คือการสุ่มกาชาแหละผมลองสุ่มให้ดูนะ สัก 100 แล้วกัน ปึ๊บสุ่มมาได้อะไรก็จะได้เป็น skill นะครับผมในการที่เราเอามาใช้เนาะ skill ตรงนี้ก็มีระดับขั้นอีกเหมือนกันนะครับผมก็จะมี skill สีเขียวสีทองสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายแล้วกันนะนี่ผมเนี่ยผมก็จะเป็น skill สีทองอย่างนี้นะฮะ skill พื้นหลังสีฟ้าแล้วก็พื้นหลังสีเขียวนะครับผม ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมว่าระดับขั้นนั่นเองนะก็คือระดับการอัพเลเวลของมันนะอย่างเช่นเจ้าตัวพื้นหลังสีเขียวตัวนี้ก็จะสามารถอัพได้แค่เลเวลสูงสุดแค่เลเวล10นะฮะผม สีฟ้าก็อาจจะได้มากขึ้นไปทองอาจจะได้มากขึ้นไปนะผมก็ดีสุดก็คงเป็นสีทองแหละฮะไม่คงหนีพ้นนี้แล้วล่ะครับผม นี่ก็เป็นเกี่ยวกับการสุ่ม skill นะต่อไปห้องทดลอง skill นะผมก็ไอตัวเมื่อกี้ฮะที่เรากดเข้าไปนะ เกี่ยวกับทดลอง skill คือการอัพเลเวล skill นั่นแหละครับผม โรงสกัดนะครับผมโรงสกัดตัวนี้ก็คือไอ้ที่เอาไว้บูตีบวกฮะ แค่นั้นเลยครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เอาไว้ตีบวกเสริมพลังอะไรที่อยู่ตรงนั้นนะฮะที่ย่อย โรงหลอมนะฮะอันนี้โรงหลอมคือตรงที่สามารถสุ่มกาชาอีกเหมือนกันนะครับผมโดยใช้เจ้าตัวหินนะครับผมถ้าเราอยากได้เจ้าตัวของที่เป็น R R เฉยๆนะก็ต้องใช้หินตัวนี้100หินนะ ถ้าเราอยากได้ SR ก็จะใช้เจ้าตัว Mithril นะครับผมในการที่เราจะเอามาสุ่มเจ้าตัว SR นะแล้วก็ Soul Stone นะอันสุดท้ายนะผมก็สุ่มระดับ SSR กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะไปเป็นร้านค้านะครับผมร้านค้าตรงนี้ก็จะ refresh ทุกๆกี่ชั่วโมงไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> ประมาณ8ชั่วโมงหรือ10ชั่วโมงนี่แหละครับผมจำไม่ได้เหมือนกันประมาณนี้ครับผมเราก็สามารถเข้ามาซื้อของได้มันก็จะมีของพวกหินพวกนี้นะครับผมสามารถซื้อไปได้ นี่ก็เป็นตลาดมืด ก็มีของเยอะมากมายเลยก็มาซื้อกันได้นะฮะแล้วก็ร้านค้าโบราณนะผมก็เหรียญพวกนี้ หาได้จากไหนหาได้จาก dungeon นะครับผมก็มาดูกันดูนะครับผมว่าหาได้จากไหนนะต่อมาเป็นห้องค้นหาโบราณคดีนะครับผมก็ เหมือนกับเป็นการสำรวจนะฮะ สมมติเราต้องการจะสำรวจเจ้าตัวเนี้ยวิจัยตัวเนี้ยใช่ไหมเราก็กดวิจัยไปครับผมปุ๊บมันก็จะได้พวกกรงเล็บอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ในท้าย skill ของเรา เราสามารถกดสำรวจได้ครับผมมันก็จะไปสำรวจให้เรานะนี่ผมเจ้าตัวพวกนี้แล้วก็อัปเกรดได้อีกต่างหากนะครับผมนี่เอามาใส่เจ้าตัวข้างหลัง skill ตรงนี้เลยนี่ครับผมข้าง skill ตรงนี้ก็จะช่วยบวกพวกค่า status เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมในการเอามาใส่อะนะประมาณนั้นนะครับผมต่อมาเป็นสมาพันธ์การผจญภัยนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ rank นะครับผมการจัดอันดับอะเนาะ ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่การผจญภัยเราไปถึงไหนกันแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมการผจญภัยว่าเราเนี่ยถ้าเกิน5วันไปแล้วเนี่ยเราจะได้ของอะไรนะผมอยู่ top 10% ก็จะได้เจ้าตัวเพชรสีน้ำเงินมา500นะผมถ้า10วันผ่านไปล่ะเราได้อะไรถ้าเรายังอยู่ 10% ใช่ไหมฮะเราก็ได้เจ้าตัวนี้มา นี่อีก500ถ้า15วันล่ะฮะก็จะได้สมุดเลือก skill มานะฮะผมแต่ถ้าใครที่อยู่อันดับสูงๆหน่อยนะผมก็จะได้เจ้าตัวนี้ผม Soul Stone นะครับผมที่ใช้ในการ earn เหรียญแล้วก็ใช้ในการ craft ของระดับ SSR นะฮะผมนี่ก็เป็นคลังกระเป๋าของเรานะฮะว่าเรามีของอะไรกันบ้างนะแล้วก็การที่เราจะได้เพิ่มเจ้าตัว rank ตรงนี้นะครับผมก็คือการที่เรา ทำ quest ประจำวันที่ได้หินไอตัวเนี้ยก็คือทำ quest ประจำวันตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ รายวันตรงนี้นะฮะนี่เลยครับผมจะได้มาจากตรงนี้นะ เรายิ่งขยันทำมากๆนะผมรายอาทิตย์อย่างเงี้ยให้ได้เต็มทุกอาทิตย์ให้ได้ครบทุกอาทิตย์ให้ได้ครบทุกวัน เราก็จะสามารถอยู่ระดับบนๆเกาะระดับกลุ่มบนๆได้นะก็คือใครเขาเล่นบ่อยนะครับผมก็จะได้อยู่ระดับบนๆไว้นะฮะส่วนฟังก์ชันพวกนี้ก็เอามาอ่านดูนะผมก็เป็นจดหมายเพื่อนความสำเร็จสมุดสะสมอะไรอย่างนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับผมสมุดสะสมนะเรามี skill อย่างเงี้ยครบหมดนะผมก็จะเพิ่มระดับความแม่นยำให้กับเรา เรามี skill พวกนี้ครบหมดก็จะได้เพิ่มความต้านทานให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยฮะมีทั้งอุปกรณ์แล้วก็วัตถุโบราณกันเลยนะผมก็คือมีทุกอย่างนั่นเองนะฮะแล้วก็มีเช็คอินรายวัน ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้แหละครับผมสำหรับการที่เราจะเข้าร่วมเล่นนะครับผมเมนูคร่าวๆมีประมาณนี้เลย ตัวเกมไม่ต้องทำอะไรมากจริงๆครับผมแค่ปล่อยให้มันเดินอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับผมหรือเราจะปิดเกมออกไปแล้วก็เข้ามาตีบอสอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผมต่อมานะผมการที่เราจะ earn ก็มาที่แผนที่เลยนะครับผมก็จากพวกนี้นะครับผมก็คือการชนะบอสนั่นเองบอสเจ้าตัวพวกนี้นะมันจะเกิดขึ้นมาครับผม ประมาณ 8 ชั่วโมงมาฮะมันจะเกิดขึ้นมาเราก็ไปตีชนะพอชนะเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เจ้าตัวเมทิลมานะครับผมเราก็สามารถนำไป earn ได้หรือนำไป craft ของได้นะฮะส่วน soul stone อีกหนึ่งแร่ที่ใช้ในการ earn ก็จะได้จากการจัดอันดับตรงนั้นนะครับผม ส่วนในเรื่องของการ earn หรือการทำออกมาเป็นเหรียญอะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงนะครับผมว่าเราจะเอาเหรียญออกมายังไงทำเป็นเงินยังไง เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงแล้วกันเนาะคร่าวๆก็จะเป็นเกมประมาณนี้ครับผม ใครที่อยากไปเร็วๆนะครับผมก็แนะนำนะครับผมหาตี้ดีๆนะครับผมเนี่ยผมก็ฟลุกได้ปาร์ตี้ก็ดีมานิดนึงนะครับผมก็ช่วยแบกเราได้นะผมเราก็ขยันอัพตัวละครอัพอาวุธอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมจะได้ไปพร้อมๆกับเพื่อนได้เนาะคร่าวๆตัวเกมเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากจริงนะครับผมเล่นง่าย ๆเลยนะฮะเพียงแค่เราจัดสรรทรัพยากรได้ถูกต้องได้ถูกทางได้ถูกวิธีนะครับผมก็สามารถ earn แร่ได้แล้วนะครับผมสายฟรีก็เล่นได้นะฮะผมโดยเขาจะกำหนดจำนวนไว้ที่เท่าไหร่นะ ประมาณ 5,000 เหรียญนะครับผม ประมาณ 5,000 เหรียญนะฮะที่จะทำการ earn ออกมาเนาะก็ง่ายๆเกมนี้นะครับผมเน้นการอัพ skill ด้วยนะ อัพเลเวล skill หา skill สีทอง อุปกรณ์ หาอุปกรณ์ที่ระดับสูงๆ SR SSR บวกอย่างนี้นะผมหามานะ ก็หาได้จากการหลอมมาเนาะนั่นแหละฮะหาได้จากการหลอมก็คือการสุ่มกาชาแหละฮะแล้วก็สุ่มหอคอยก็ได้ skill ดีๆมาหน่อยพอได้ skill ดีๆมาก็มาอัพ skill level สูงๆใช่ไหมครับผมก็ทำการเอาพวกวัตถุโบราณนะฮะพวกวัตถุโบราณพวกนี้มาอัพเกรดเสร็จปุ๊บก็เอามาใส่ที่ท้าย skill นะฮะนี่เลยผมมาใส่ที่ท้าย skill อย่างนี้ ก็คร่าวๆมีประมาณนี้นะผมได้เห็นไหมอย่างเพื่อนผมก็มี skill ระดับ UR SSR UR อย่างเงี้ยผมโอ้ก็มี skill แบบระดับสูงๆนั้นเลย มีแต่ผมเนี่ยครับผมที่ระดับต่ำๆมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปสุ่มมาก่อนนะ แล้วค่อยมาทำการอัพพวกเลเวล skill อย่างนี้นะฮะเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ หรือข่าวสารดีๆ เกมไหนจะเปิดเกมไหน เล่นยังไง earn ยังไงก็กดไลค์กด sub ไปด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจกับผมอีกด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ